กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ ID 3 นะ ใช่ไหมวะใช่ ID 3กินโทฮิแม็กนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกาชานะครับผม เป็น สุ่มเกียร์เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผม ไปรับเพชรแป๊บหนึ่ง มันรีแรงอย่างไรเนี่ย โอเครีแรงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 01:47 แรงรีไม่รู้รีตอนไหน ตอนนี้มีเพชรอยู่ 440 เพชรนะครับผมมา เรามาเปิดตู้อัพแสงนี่แหละมาเราใช้สูตรเดิม ยกเลิก10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รอบที่ 11กดไป สูตรนี้ต้องมา โอ้โห อีกสักรอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคไอดีนี่คือได้อัพแสงไปแล้วนะไอดี3แต่ขออีกสักชิ้นก็ดีนะพี่ชาย โดนแน่นอนก็ได้ โดนแน่นอนพี่ โอ้ไม่ได้วะ เหลือ40เพชรวะ40เพชรเอ๊ะ40เพชร40เพชรในกองเพลิง มา ไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ ไม่มีเพชรสักเพชรเอ้ยสวยเฮ้ยสวย โอ้โห3 3 3 3 3ตัว กบ3ตัว ที่อย่างที่บอกไปนะผมไอดีนี่คือได้อัพแสงมาแล้ว เดือนหน้ารอแสงมืด ตัวใหม่ที่จริงไอดีนี้ก็มีอัพธาตุไฟนะแต่ว่า ถ้าผมใส่ให้กิน บอกเลยว่าแร่โคตรหนัก แร่มันจะหนักเกินนะ แต่ใส่ให้ก็ดีนะ เดี๋ยวหารถแร่ใส่ให้ก่อน ก็ว่ากันแล้วกันกิน อัพเกตธาตุ ตอนนี้ไอดีนี้คือ คอมโบผมมันยังไงวะ ตอนนี้ก็เพิ่มแร่พันมี1 2 3 3ตัวหยุด5มี1 2 3ตัว หยุด53เพิ่มแร่3แล้วก็มีตัวป่วนนี่ตัวผัก ตัวแบบป่วนโดดไปตัน นะแล้วก็เอมิเลีย อดีต ตัวตึง ปัจจุบันตัวนอนคลังอันดับหนึ่งนะ ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวบินนะเป็นซานต้าจิ๋ว เป็นตัวป่วนนะ เอามาเสก ดูกบผมมี16ตัว เดือนหน้าพร้อมแม็กถ้าได้นะ ถ้าได้ก็ถือว่าดี อ่ะแรงลีมาแล้วอุ้ย NFT ว่ะอัพเกรดธาตุด้วย ปึ๊บแม่นยำธาตุก็ใส่เป็นแม่นยำ ดีนี่คือมีกินตัวเดียวนะแต่ผมมีกบ9ดาวที่พร้อมจะ ทำให้ตัวหนึ่งแม็กได้นะผม สำหรับ ID นี้นะ สามารถแม็กได้9ดาวแม็กได้ตัวหนึ่ง เพราะว่ามีกบ9ดาวอยู่ ทีแรกตั้งนานแล้วแต่ผมคิดทีแรกผมจะทำบากิ9ดาวแม็ก แต่ว่าเลิกเล่นไปก่อน เลิกเล่น ทุก ID เลยเล่นเฉพาะ ID หลัก ID เดียว เพิ่งกลับมาเล่นตอนกินมานี่แหละ ID นี้ ก็ถือว่าเป็นโชคอยู่แล้วมั้งได้กิน แล้วก็เกลือยาวเลยไม่ได้โคลบัวอะไรเลย ตั้งแต่กินนะ ไม่ได้โคลโบไม่ได้แสงมืดแต่อะไรตัวใหม่เลยนะ ตั้งแต่กินอะ กินคือตัวล่าสุดที่ผมได้เลยไอดีเนี้ย จากใจ เด็ก งูเลี้ยงงูเห่าหางกระดิ่งนะ ไม่ได้อะไรเลยนะไอดีนี้ ค่อนข้างเกลือหลีกจบก็ ทอง2ทอง3นะ ไม่ค่อยได้ มันสู้ใครไม่ค่อยได้นะไอ้ดีนี้ บางทีมแบบโหดๆตึงๆเนี่ย แต่เพอๆเนี่ยทีมเนี้ยอาจจะสู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลองอาจจะได้ ให้กำลังใจน้อยให้กำลังใจน้องนะ อย่าซ้ำเติมอย่าซ้ำเติม ให้กำลังใจนะ สู้ๆเว้ยน้อง เราจะเอาแชมป์เอาแชมป์เอาแชมป์ เอาชัยชนะ มาฝากบ้าน จัดไปแล้ว จัดไปสวย ต้องอย่างนี้ น้อง ที่จริงอัปเกรดถ้าเราไปใส่ให้รีไว หรือว่า บากิโอ้ใส่ไปมันก็จะหนักแร่อีกแหละ โอ้ยทีมนี้ลองดู ใส่ให้พวกรีไว มันใส่ให้ตัวอะไรไม่ได้เลยนะอัปเกรดถ้ามันมีรถแร่มันจะพอจะใส่ได้อยู่แต่ว่ามันเป็นระยะเวลาสร้าง Ranger นะ มันก็เลยไม่ได้นะครับผม เรียบร้อยเลยนะ คือลั่นทุ่งอะดุ้งหวดอะ ดุ้งหวดจัดอะ เฮ้ยดูดิดูดิ ดูไม่ได้อะต้องพักก่อนแข็งเลย เขาโล่ด้วยเขาโล่ทันด้วยบอดอย่างตึง บอดโคตรตึงอะ ที่ผมเอาไอ้นี่มันเล่นมันชื่อว่าอะไรเนี่ย มันมี combo แร่พันนะ ที่เอามันมาเล่นเนี่ยเพราะ combo แร่พันเนี่ย มันชื่อว่าอะไรล่ะ ผมก็ลืมชื่อมันด้วยวะ เดี๋ยวผมไปดูชื่อมันให้แป๊บนึง ชื่อว่าอะไรมัน แต่ผมจำได้ว่ามันมาพร้อมกับโทวะนี่แหละ เซสนะ นี่ combo แร่พัน ระเบิด แร่เผากระท่อม แร่ไอเกียร์ผมก็ใส่ประมาณนี้เลย ตัวนี้ โหด combo เอามา combo เฉยๆ ดู combo แร่พันผมมีกี่ตัววะ อันไหนวะเพิ่มแร่ นี่ ก็มีโอลิเวอร์ด้วยนะแต่ยังไม่ได้ปั้น แล้วก็มีอันนี้อันมันชื่อว่าอะไร โมโลฮะ ตัวนี้เพิ่มแร่500นะ ถ้าปั้นโอลิเวอร์มาแทนตัวอะไร แทนตัวนี้แทนอันเบโด แทนอันเบโดก็ได้นะเราเอามา combo ระเบิดแร่เผากระท่อม ดึง ได้อยู่ เราก็เอาโอลิเวอร์มาใส่แทน นาฬิกาปูและนาฬิกาปูไปเล่น บี แล้วเอา อัลเบโดออก แล้วเราก็ใช้ combo ระเบิดแร่อู้น่าสนใจ รอบนี้โคลาโบผม เปิดไว้อยู่นะ แต่ไม่ค่อย ได้เปิดนะเพราะว่า เป้าหมายเราคือแสงเดือนหน้านะสำหรับไอดีนี้ เดี๋ยวผมหยอดให้เหลือสัก50ก็ได้ โอ้ยมันได้แก่สำราญ โอ้ โห อ่ะประมาณนี้ ID นี้ combo เพิ่มแร่3ตัว combo หยุด5 3ตัว อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ